ศูนย์ห้า
มาแล้วครับพี่น้องครับ
สอง
วัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
หกห้า
วันนี้วัน
หลักที่สอง
วันรวย
สามห้า
สมาชิกเรารวยๆทั้งนั้นเลยครับ ยืนเซเวซึ่งครับ อันนี้คือ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ป๋าอำนาจครับป๋าใหญ่จะสปอร์ต
ไม่กันนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่หก
งวดนี้ซื้อหมด สองร้อยครับ
สอง
สองร้อยรุ่นเอาเงินหกล้านสิบสองล้านไหม
สอง
สามหนึ่ง
โดนโดนซื้อเทียนนะพ่อเนาะ
ผู้เขาซื้อ
ซื้อไว้รุ่นแมันบ่
ศูนย์
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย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 
สองร้อย
เฮ้ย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 
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
มามามาป๋าป๋าป๋ามารุ่น
รุ่นห่างๆ
รุ่นห่างๆแบบห่วง
พี่อ่านเป็นล้มบ่พ่อ
ๆโอ้ย
โอ้
เสียงไหม
เสียงบ่ไปได้ว่าภาพไปอยู่นะหมุนหรอ
เลขที่ออก
นั่น
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่ง
บ่มีเลยแปดศูนย์
แปดศูนย์ฟังอีกครั้ง
บ่มีเลยแปด
หนึ่งแปดศูนย์
นะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
ศูนย์ครับ
มาแล้วหนึ่งอะมาแล้ว
ที่หนึ่งเลข
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง
มาแล้ว
ที่ออก
มาแล้ว
หนึ่งแปดศูนย์
เอาเอามารุ่นครับพี่น้องมารุ่นมารุ่นมารุ่น
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซื้อไปเลยนี่เป็นอะไร
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
รุ่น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 เอารุ่น
ตอนนี้เป็นช่วงรุ่นเลขช่วงเศรษฐีใหม่ค่ะ
จะใช้อุปกรณ์
ช่วงไทย
ช่วงช่วงเขาเบิดว่าช่วงหัวเหลี่ยมหัวต่อที่เป็นเศรษฐีที่เป็นยาจก
ออกรางวัลหลัก
ช่วงสี่ชีวิต
เออ
ช่วงนี้ชี้ชีวิต
ช่วง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ชี้ชีวิต
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หกนะคะ
มาไปเลยมา
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ซ่อมห้องซ่อมห้อง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ฟ้าเหล็กอันบ่ออกเอียงก่อนฮะมีแต่ศูนย์เนาะมีแต่ศูนย์ไหมน่ะ โอ้ย เสียงหายอีกแล้ว
เสียงหาย
แต่
แต่ว่าพาไปอยู่นี่
ภาพไปอยู่
ภาพไป เสียงมาว่าท่านกำลังหอดอันปากช่อง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
นั่น มาแล้ว
เดี๋ยวของเธอจุด
หกหกหก
เอ
โอ้
อเออเออเป็นจังไหนล่ะ
เริ่มว่าเริ่มว่า
หกหก
เริ่มว่า
เป็นจังไหนล่ะเอาเป็นถือไว้
หกหกหก
หก
เริ่มว่าปกติ
เป็นจังไหนล่ะ เป็นจังไหนล่ะหกหกหก
ท้ายสามตัว
ถือว่าครับ
ไปครบแล้ว
คืออีหยังหกหก
เอาคือดีใจอยู่
ไปจะทำการออก
ห่วย เริ่มทำแม่งแล้ว
อืม
ออกมาได้เลย
เริ่ม
มา
อ่า
ทำแม่ง
มามา
รุ่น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 
แล้วจะสิเป็นแนว
มามา
รุ่นรุ่น
นี่โอ้บาดนี้
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นได้อยี่ใส่หกหกหกอะ
เก่ามาหามา
หนึ่งหก
โอ้แม่นเข้าให้สื่อก็บ่สื่อเด้อ
หกหกหก
หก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 
ตองหกไหม
เห็นอยู่สองอยู่
เห็นอยืนบ่อะ
เอกตองมาเลยมั้ย
บ่ได้เอาก็เลยบ่เอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ไม่ได้ไปคิดพอซื้อต้องหกสามตัว
มาสองตัวครับสองตัว
สองตัวสองตัวมามา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
พอแปมมาแม่พอแปม
เลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยคือผู้แทนกระทรวงการคลัง
โอ้ยฝุ่นไหม
นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการ
โอ้โหเขาเบิ่ง
โอ้โ
พิเศษ
ไหม
ห
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
ยาบัดนี้บักม่วง
คุณกาญจนาสุทธิชยาพิพัฒน์ค่ะ
นี่ครับ
และหลักสิบนะคะ คือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่น
สองตัวครับ
หกหกหก
ดิน ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบบัญชี
เจ็ดหกศูนย์หกหกขึ้นมาหลายแต่ว่า
การดำเนินงานที่ห้าคุณสุจิตราวณิชธนชากรค่ะ
หกหกหกเลขหนาไหม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จะหมูหรือจ่า
จะหมูหรือจ่า
คนห้องเหรอ
มาลิจู ทำใจเย็นๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถือถือมากเนี่ยสอก
โอ้ยถือเด็กสองโตทันถือกันบ่เกินร้อยคูณร้อยดอกแปมมาซอกอีหยัง
โอ้ยมัน
นี่กูสิลุ้นนี่
เสียงมันเป็นจังซั่น
กูเห็นก่อนหมู่
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช 2568 เลขที่
เหี่ยวแตกซะล่ะ
สามหก
ออก
สามโอ้
วัยรุ่นเลยย่ายนี่
สามหก
สามหกสามหก
งวดว่าหัน
ฟัง
หนึ่ง
หกสาม
อีกครั้งนะ
หกนะ
แม่นติ
คะรางวัลเลขท้ายสอง
บนเลย
บ่บ่
ตัว
สามโซ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช 2568
ไม่ได้สามหก
ถือว่าหนึ่งหก
สามหก
สามหก
โอ
ก็บอกว่าปิดก่อนนะบ่ดังบอกว่าปิดผมก่อน
้
รางวัลเลขหน้าสาม
แต่เลย
ความเนอ
ตัวรางวัลเลขท้าย
อะ
ขั้น
สามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวได้ออกไป
โอ้โอ้ยสามหกพี่น้อง
โอ้แล้วเข้าไปสื่อเจ้าตัว
ครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
บัดก่อน
สามหก
อะ
มีเงินรางวัลรางวัลละหก
เดี๋ยวสามหก
นี่นุ้ย
ล้านบาท
อืม
รางวัล
ถือบ่ยายน้อย
ที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
มีจัก
เจ็ดสองสี่
ค่ะ
บ่มีสามบ่มีหกบ่มีห้าบ่มีหนึ่ง
คือจะสามเนาะ
บ่มีห้าบ่มีหนึ่ง
ซื้อหนึ่งหกวันเหรียญหกก็แล้วห่างก็ได้เงินแล้ว
สามหกออกรถอุ้งอิงอีกแล้วหกสามหนึ่งสี่ไหม
แม่ขั้นนั้นรถขั้นนี้พูดมาออกอีกรถอีกละ
ใคร แมนอะเดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ
คุณพงษ์พิริยะหงยง
พี่น้องครับตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกคณะนะครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทวารีอาเตจำกัด
ลางสามหกพี่น้องเอ้ยหาแดกดัก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็น
เต็ม
ถึกเต็มเต็มถึกสแต็กเต็มเต็ม
ลำดับต่อไปค่ะ
บนเนี้ยบนเนี้ย
ขบวนกำลังกำลัง
เอาตัวไหน
บอบอบอ
เอาตัวใดมาดิ
เดี๋ยวเงินเราเลย
ป้าแปมทำทาซื้อลอตเตอรี่ยังยืนคืนแล้ว ยกดีๆ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ และกรรมการหมายเลขสุดท้าย
เศรษฐีใหม่
เอาหันมาสิ
ค่ะ หมายเลขสามค่ะ
เออ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ คุณบุษกรวิสา
หมายเลขสุดท้ายแล้วป๋า
คือที่หลีแล้ว
โนชา รองผู้ว่าการการประปานครหลวง
ได้จึมเลย
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
อะไรวะถ้าเทียบพอถึงวันที่หนึ่งเลยเฮ้วะก็เลยเขาเรียกไปพอกันใช้รางวัลที่หนึ่งสิแบบ
โอ้
ก็วางปานนั้นเลยเนาะพ่อ
เอาปะเนี่ยดิ
แต่ซองโตกูก็บ่หวังแล้ว
แต่เขาถึงรถที่หายังงงอยู่เนาะ
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ภาพเปิดเถาะซุ่มหา
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขลงไป
หาแดกด่างมันนี่ เปิดดีๆนะ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
มีเก้า มีหามีสี่แน่
6 หลักค่ะ
เรียง
โอ้
เสียงบ่ไป
สามสี่สิบห้า
เน็ตบ่ไปเน็ตบ่ไปดี
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
เจ็ดยังวะ
หกหกเก้าหกแปดเจ็ดหกหกเก้าหก
แปดเจ็ด
แปด
แปดเจ็ด
ซื้อเก้าเจ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช 2568 เลขที่
หกหกเก้า หกแปดเจ็ดหกหกเก้า
โอ้คือหลายแต่ว่า
ออก
หก
หก
วันนี้ไหม
แปดเจ็ด
เก้าหกแปดเจ็ด
มันคือว่าหกหัวเก่าท่า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัล
โอ้หกหกเก้า
หลายหลายวันนี้
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
หกแปดเจ็ด
ก็ซื้อมาคนเล่นบ่
เลขที่ถูกรางวัลคือ
คือแต่โอ้พอสิเล่นมาอีกจังหน่อยก็บาดใจบ่ได้เสียง
หกหกเก้าหกแปดหกหกหกเก้าหกแปดหกและ
เอาคือเงียบแท้
เอ้วตายเรียบ
เอ้า
หกแปดเจ็ด
ก็มิดจังซั่น
เจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดหกหกเก้าหกแปดเจ็ด
โอ้คือหลายแต่ว่าวันนี้
หก เลยออกเหล็กเลี่ยงครับพี่น้อง
มีแต่คนเงียบละ
เงียบแล้วเนาะ
มิดปานปิงเขาดัก
มีดปานยัง
ต่อไปนี้
มาถ้าถึงเฮ้เบิดแล้วเนี่ยนะ
ตรง
เงียบ
จำนวนหนึ่งหมายเลขนะคะ ได้แก่หมายเลข
มาแปมซื้อหยังเก้าเจ็ด
แปดเจ็ดมีเงินรางวัลเจ็ดพันหนึ่งร้อย
ถือกอยู่พ่อ มาแปมรางวัลขางเคียงเก้าเจ็ด
เจ็ดสามสลับหลัก
ถึงแต่เจ็ดมา
อันมีมาม่าบ่จ้า มาม่ามีบ่
แปด
ป้าเป็นมือที่เลขออกที่
แปด
อู้เรียกออกบ่บ่สวยเลยไหมบ่มี
เงียบที่สุด
เจ็ด
จักบ่สวยจักโตเลย
หมายเลขแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดและหมายเลขแปดเจ็ดหก
เอา
เพิ่นคือย่ำอยู่เดี๋ยวนี้เขาบ่
แปดเจ็ดหก
บ่ถือแล้วไหม
จาก
ตรวจทันทีเลยติ
แม่นจ้ะเสียเวลาเก็บไว้ทำไม
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องห้าแดงนะ
ขวามาตรวจนักเรียนหนังสือวันที่หา
เดี๋ยวสิร้อยตรวจผู้เดียวหรอก
แล้วจะพูดเดียว
นี่เดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์นับดิ
อย่าในเปอร์เซ็นต์เตะ
เอามือนั่นกับขาลาดบ้าเนาะ
อ่ะ พอการคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ